สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นลายดอกกล้วยไม้ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ใช้ริบบิ้นไม่เยอะค่ะ มือใหม่เพื่อนๆทำได้นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ ริบบิ้นตาละคังนะคะ เบอร์สองค่ะ ไม้บรรทัด กรรไกร แล้วก็เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นความยาว สามสิบแปด เซนนะคะ ใช้ทั้งหมด สี่ เส้นค่ะ เราจะตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ จะตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะพับลงมาค่ะ สิบ เซนนะคะ พับลงมา สิบ เซนค่ะ แล้วเราก็ทำการบีบตรงหัวนะคะ แล้วเราจะวาง สาม เส้นไว้ก่อนนะคะ โดยที่เราจะถือเส้นที่หนึ่งไว้ เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นสั้นยังอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สามนะคะ เราจะคล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เราจะคล้องผ่านช่องของเส้นที่หนึ่งนะคะ มาด้านหน้าลักษณะนี้ แล้วนำปลายของเส้นที่สามลอดออกมานะคะ พร้อมกับดึงริบบิ้นกลับมาชิดนะคะ แล้วดึงเส้นที่หนึ่งลงมาค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำเหรียญบาทนะคะ มาวางค่ะ กึ่งกลาง แล้วนำริบบิ้นทางด้านขวาที่เป็นเส้นสั้นพับมาด้านหน้า ริบบิ้นด้านล่างเส้นสั้นพับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นด้านซ้ายนะคะ เส้นสั้นพับมาด้านขวาค่ะ ริบบิ้นด้านบนนะคะ เส้นสั้นพร้อมกับสอดลงมาช่องนี้นะคะ แล้วบีบให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นเราจะพลิกกลับด้านนะคะ แล้วทำการสอดริบบิ้นเพื่อล็อกนะคะ โดยนำริบบิ้นทางด้านขวานะคะ พับลงมาแล้วสอดค่ะ ริบบิ้นด้านขวา พับมาด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นด้านล่าง เส้นสั้นพับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นด้านซ้ายนะคะ พับมาด้านขวาค่ะ และบีบให้กระชับอีกครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราจะพลิกริบบิ้นขึ้นนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นบนนะคะ โค้งลงมานะคะ ด้านหน้า แล้วพลิกนะคะ พลิกริบบิ้นหันด้านข้างเพื่อที่จะสอดด้านนี้นะคะ สอดนี้นะคะ แล้วดึงค่ะ นี่นะคะ หมุนทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นด้านบน โค้งลงมาด้านหน้า เข้าหาตัวนะคะ พลิกชายของริบบิ้นนะคะ แล้วสอดค่ะ แล้วดึงนะคะ หลังจากนั้นพลิกริบบิ้นมาด้านซ้าย ใช้ริบบิ้นด้านบน โค้งเข้าหาตัวนะคะ พลิกริบบิ้นแล้วสอดค่ะ หมุนลงมาด้านด้านซ้ายนะคะ ตอนนี้ริบบิ้นจะมีอยู่สองเส้นนะคะ ให้นำเส้นบนพักลงมาเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วใช้ริบบิ้นด้านล่างอันนี้โค้งมาด้านหน้า พับมาด้านข้างแล้วสอดนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ตอนนี้เราจะได้ริบบิ้นในลักษณะนี้นะคะ ให้เราพับริบบิ้นลงมา พักเก็บไว้ก่อนนะคะ เส้นบน เราจะนำริบบิ้นนะคะ พับมาด้านขวา ลักษณะนี้นะคะ แล้ววนริบบิ้นลงมาด้านหน้า แล้วพลิกริบบิ้นกลับด้านนะคะ แล้วสอดนะคะ ค่อยๆสอดนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ เราจะค่อยๆดึงลงมาตรงๆนะคะ ริบบิ้น และพร้อมกับใช้นิ้วมือชี้นะคะ นิ้วชี้ ค่อยๆ ดันให้เป็นลักษณะปลายแหลมนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ พลิกริบบิ้นนะคะ นำริบบิ้นด้านบนเก็บลงมาพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต จัด ริบบิ้น ริบบิ้นที่อยู่ทางซ้ายนะคะ วนมาด้านหลัง ลักษณะนี้นะคะ และพลิกริบบิ้นลง นะคะ เราวนมาแล้วเราก็พลิกลง แล้วก็พลิกริบบิ้นกลับด้าน แล้วสอดค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ริบบิ้นที่ออกมาเป็นจะเป็นลักษณะปลายแหลมนะคะ เราจะใช้นิ้วชี้ช่วยประคองดันนะคะ จะได้ริบบิ้นออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ พลิกจับริบบิ้นด้านบนลงมาพักเก็บไว้ก่อนนะคะ ริบบิ้นทางซ้ายพับมาด้านหลัง ม้วนริบบิ้นมาด้านหน้า แล้วพลิกริบบิ้นกลับด้านค่ะแล้วสอดค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เวลาดึงเราใช้นิ้วชี้นะคะค่อยๆประคองนะคะ ให้เขาเป็นม้วนแหลมนะคะ จะล็อกมาลักษณะนี้ หมุนมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นอยู่ด้านซ้าย พับริบบิ้นมาด้านหลัง นะคะ ม้วนริบบิ้นมาด้านหน้า แล้วก็พลิกริบบิ้นกลับด้าน แล้วสอดค่ะ เวลาเราดึงก็นิ้วชี้ประคองนะคะ ก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะเราก็จะดูว่าความแหลมของแต่ละ ดอกเท่ากันไหมนะคะก็จะมาจับทีหลังอีกสักรอบหนึ่ง นะคะ เพื่อให้เสมอกันค่ะ หลังจากเราได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราจะนำริบบิ้นนะคะ พับทบกลับเข้ามานะคะ ลักษณะนี้ นะคะ หยิบริบบิ้นพับขึ้นแล้วก็สอดเข้าช่องตรงนี้เลยนะคะ เวลาสอดริบบิ้นจะออกมาระหว่างกลีบดอกข้างล่างกับข้างบนนะคะตรงกลางเนี่ยค่ะ ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ ก็จะหยิบริบบิ้นออกมา แล้วเราจะดูว่าให้ชาย ให้ให้ขอบริบบิ้นให้เสมอกับขอบล่างของฐานนะคะ ลักษณะนี้นะคะจะให้เสมอกัน นะคะ อย่างนี้นะคะริบบิ้นจะออกมาตรงกลางแล้วเราจะทำการหมุนลงนะคะ เพื่อจะนำเส้นล่าง สอดเก็บริบบิ้นขึ้นนะคะ ริบบิ้นจะออกมาตรงกลางค่ะ ค่อยๆดึงนะคะให้ ให้ขอบของริบบิ้นเสมอกันนะคะ อันนี้นะคะหมุนลงค่ะ ริบบิ้นเส้นล่างโค้งขึ้นด้านบน แล้วสอดค่ะ ริบบิ้นจะออกมาตรงระหว่างกลางกลีบสองกลีบนะคะ แล้วดูว่าให้ขอบที่พับเสมอกับขอบล่างนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับริบบิ้นขึ้นแล้วสอดค่ะ ริบบิ้นจะออกมาตรงกลางนะคะ แล้วดูขอบให้เสมอนะคะ หลังจากเราได้ริบบิ้นตรงนี้แล้วนะคะริบบิ้นจะออกมาตรงกลางระหว่างกลีบหมดเลยนะคะทั้งสี่เส้น ให้เรานำสามเส้นพักเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะใช้เส้นด้านซ้ายนะคะ พับขึ้นลักษณะเฉียงลักษณะนี้นะคะ แล้วบิดริบบิ้นลงด้านล่าง พร้อมกับพลิกริบบิ้นกลับด้านนะคะ จะออกมาลักษณะนี้ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้น พับมาทางขวาในลักษณะเฉียงนะคะ พับริบบิ้นลง แล้ว พลิกริบบิ้นกลับด้านแล้วสอดค่ะเราจะสอดใต้กลีบ ใต้กลีบที่เราพับนะคะ ไม่ใช่ที่ฐานนะคะ สอดตรงๆลงมาเลยนะคะ เวลาเราสอดแล้วออกมาแล้วเนี่ยให้เราประคองกลีบ ไม่ให้ทับลงไปที่กลีบแหลมอันนี้นะคะค่อยๆประคองนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะจะเป็นช่วงโค้งนะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้น เส้นบนกับเส้นล่างเราพับเก็บไว้ก่อนเราใช้เส้นซ้าย นำริบบิ้นมาทางขวาในลักษณะเฉียงนะคะ พับริบบิ้นลง พับริบบิ้นลงนะคะแล้วบิดริบบิ้นกลับด้านนะคะ แล้วสอดหลังกลีบตรงนี้ค่ะ ริบบิ้นจะออกมาด้านล่าง นะคะค่อยๆดึง แล้วใช้ นิ้วชี้ค่อยๆประคองนะคะ ค่อยๆประคองกลีบนะคะ ให้เขาให้เขาออกปลายแหลมๆนิดๆประมาณนี้นะคะ หมุนนะคะ ริบบิ้นด้านซ้ายพับเฉียงมาด้านขวาในลักษณะทะแยงนะคะ พับริบบิ้นลงค่ะ พับริบบิ้นลงนะคะ หมุนริบบิ้นกลับด้าน แล้วสอดค่ะ สอดใต้กลีบนะคะใต้กลีบตรงนี้นะคะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ จะได้ลักษณะกลีบลักษณะนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับริบบิ้นเฉียงมาด้านขวา พับริบบิ้นลง แล้วหมุนให้ริบบิ้นกลับด้านนะคะ แล้วสอดใต้กลีบค่ะ แล้วดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วเราก็จะดูว่ากลีบไหน เอ่อ ยาวไม่เสมอกัน เราก็จะจัดกลีบอีกทีนะคะ ให้ให้กลีบเขายาวเสมอกัน พอได้แล้วนะคะ เราจะพลิกกลับด้าน นำริบบิ้นที่อยู่ทางด้านฝั่งขวานะคะ พับสอดเก็บค่ะ แล้วดึงนะคะ ข้างล่างทางทางฝั่งขวาสอดมาทางซ้าย ข้างล่างพับขึ้นข้างบนค่ะ ทางซ้ายนะคะ สอดมาทางขวา แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการตัดปลายทั้งสี่ด้านออกค่ะ เวลาตัดระวังนะคะ อย่าให้ไปโดนกลีบด้านบนนะคะ หลังจากเราตัดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เหรียญโปรยทานดอกกล้วยไม้นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารัก เราสามารถทำได้หลายๆสีนะคะ สวยๆ มากเลยค่ะ น่ารักน่ารักด้วยนะคะ เพื่อนๆมือใหม่ลองทำกันดูนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ